ปิดทีวีให้นะ วันนี้ฉันจะไปไหนฉันจะขับรถฉันจะไปเที่ยว ตอนที่หนึ่งแสงสุดยอดทางพร้าว บืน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  โอ้ขับรถบัสจริงๆเลยไอ้ยอมันขับรถจะสัตใจจริงๆ มันรอดไหมเอ่ยฉันจะขับรถให้นะ ให้นายสักทีหนึ่ง รอดไอ้นู่น เอาตัว แล้วรถยนต์เก่าแล้วคุณซื้อมามันทำเป็นไงว่ายังขี่มันเก่าแล้วว่าคนขับมันยังร้อย โอ้ย อาโต้ยไง นี่มันเนี่ยนะมันคืออะไรนะมันรูปร่างนะ อะไรไอ้ยอ นี่มันยิ่งนี่ร้อย ขับดีๆขับดีๆขับดีๆเอาแต่กันดูได้ได้ ไอ้ยอ อาโต้ย อาโต้ยเลยใช่ว่าขับรถไปชนยอเขาไหมไม่รู้ดิ มันขับรถแรงได้เลยได้เลย เนี่ย รัง อาโต้ยมันยืนไม่ได้มันดีเลยยายมันร้องขนาดมันยกล้อแล้วโอ้ โอ้ยใจมาสุดยอดทางเรา ใจมา โอ้ย ขับ ดูดีสักทีหนึ่งฉันจะไปเที่ยวตลาดซะโอ้ย เป็นไงอ่ะ ผมพาขับรถไปตำรวจหนึ่งวันผ่านมา วันสวัสดีวันสวัสดีท่านนาย ของ ตอนนี้ค่ะเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงสภาพตัวเป็นแบบนั้น เกิดอุบัติเหตุ
อ่ะขอเพลงหน่อย
ไม่เปิดตู้
เอาสุดยอดทางพร้าวดิ
ไม่เอา
ไม่ เต่งตุ้งเต่งตุ้ง
ไม่แค่ผมจะทำเบอร์หนังไง
เต่งตุ้งด้วย
เด็กก็คือว่าผมมาทำแบบนั้นน่ะ
ต้องเริ่มจากเต่งตุ้งเต่งตุ้ง
ไม่รู้ เถงตุ้งเถงตุ้งมันจะไปทำอะไร พาไปสอบถามตำรวจดูตำรวจเอ้ยจ๋า มีคนขับรถชนอุบัติเหตุทำไมขับรถเร็วจังอ่ะเพราะว่าไม่รู้เรื่องครับเขาเมาหรือเปล่าครับ ถ้าเมาเดี๋ยวพา คนนั่งไปด้วยเดี๋ยวมาจับกุมนะมีคนหนึ่งสุราแล้วคนขับคนนั้นมันยังไม่รู้เรื่องหรอไม่รู้เรื่องไงไม่รู้เรื่อง โอเคบายนะท่านผอ. ฉันจะโทรหา เจ้าตีให้มารับนะได้เจอกันบ๊ายบาย ฮัลโหลครับ อะไรอ่ะผมกำลังขับรถไปรับอยู่ จะพาไปไหนอ่ะจะพาไปเที่ยวไงตอนนี้ฉันขับรถมาตอนนี้9 โมงแล้ว โอ้โห มันร่อยจริงๆนะว่าพาขับรถไปไป เลย นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไปเลย มันขับไปทีทางไงเนี่ย ขับรถมันจังเลยอ่ะ มันมีถนนลูกรังอยู่มันไม่อาโต้เลย ไม่ไปเติมแก๊สแป๊บเดียวผมปวดฉี่ใจโน่ เดี๋ยวไปฉี่ก่อน ห้องน้ำนี่บริการที่ของฉันฉี่มากที่สุด ล้างมือสะอาดดีกว่าไป รอไปที่นั่นเลยไปท่านนายอำเภอท่านผอ.รออยู่ มันอยู่ซอยไหนอยู่ในซอยอยู่ในเมืองอำเภอเมือง ถึงแล้วจ้า โอเคค่ะ thank you มันมากเลยครับรถเร็วเลยไม่ใช่ไหม
เอาอ้วนติ้งไม่กินดีแล้ว
มากินรถกินก่อนในหนัง
มันลงเขาดูเลยใช่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายเอเชีย2 2 4ถนนสายเอเชีย643อะไรถนนที่สุดถนนสายเอเชีย2 แล้ว
โต๊ะมากินโอตินก่อนในหนัง เอ้ยในหนัง
มันร้อยอ่ะมัน ขี่มัน จุดตัวจ้าจุดตัว เอาวะเพื่อแทนของเรา
ผมรู้ว่านี่ก่อนมาผมรู้
จุดตัวเข้าเมืองนะครับวันนี้ วันปีใหม่ ขอให้คุณสนุกนะครับขอบคุณจ้า ขับรถขี่โค้งไปเลย มา ขับรถเข้าไปเลย บืน เลย จะขับไปเติมน้ำมันก่อนไปตอน ขับรถเลี้ยวโค้งไปอันตราย สวัสดีจ้าคุณโจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บ้านมาใหม่นะจ้าขอให้มีความสุขนะจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวผมเข้างานก่อนนะครับ7 นาทีผ่านไปนี่ โบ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  ฉันไม่รู้ว่าฉันจะขับรถถอยหลังปือพอ มาเติมน้ำใช่ไหมคะมาเติม จ้าได้เดี๋ยวเอาถังน้ำใส่ท้ายใช่ไหมมันเป็นรถจากมอเตอร์ไซค์อะเอาไปถังหนึ่งเดี๋ยวเอาไปทำบ้านก่อน ถึงแล้วถ้าจะเอาถังน้ำนี่ฉันจะใส่ บริจาคโลหิตเพื่อสภาชาติพันธุ์ โอ้ยขับรถเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนเอาเงินไปบริจาคโลหิตถึงแล้วจ้าบริจาคโลหิตเพื่อรับคำรองให้ ใครเอาเงินนะผมขอบริจาคเงินนะครับโอเคครับ ไปงานศพหรือเปล่าจ้าวันนี้ ไม่ได้ไปฉันขับรถไปก่อน ฮะ อย่าเพิ่งหนีไปได้ไหม ตายแล้ว เอ้ยงานศพใครเนี่ยมันไม่มีลูกใคร ให้ผมขับรถแข็งๆมันสบายใจ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยศพ จะพาไปงานศพเอ้ยรอแบเรเก ว่ามันร่อยไง อยากให้คุณกินช็อกโกแลตหรือว่าพาไปกินนายกไหม ฉันจะพาไปด่านชายแดนได้จ้าเดี๋ยวพาไปส่งให้รถทัวร์โดยสารนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้าบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะฉันไปเที่ยวมาเลเซียไปภาคใต้ใช่ไหมใช่
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครอาคารรัตนโกสินทร์มนินทรายุทธยามหานิยมพบนพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชเว สถานพรพิวรวตาสถิตศาสนวิยาวิษณุกรมประสิทธิ์ ไปขับรถไปกรุงเทพเถอะได้เวลากลับบ้านไปแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้ะกลับบ้านอย่างปลอดภัยอย่างดีสุด ไม่อยากดื่มไม่ขับเหรอ จบจ้ะ หนังตะลุงโนราและการใช้งานจบแล้วจ้ะ